สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสูตรหวย ให้ดูกันสัก3สูตรนะคะ ส่วนใหญ่สูตรที่ทำนี้มันจะเข้าเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวท้ายของรางวัลที่1แทบจะทุกงวดเลยนะคะ มี3สูตร เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูกันนะคะ ลองทำเลยนะคะ สูตรมันมี3สูตรนี่อันนี้สูตรที่1นี่สูตรที่1ก็สูตรที่1เราก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะ ก็จะมี เราจะนำรางวัลที่1มาตั้ง แล้วต่อไปเราก็จะใช้หลักแสนกับหลักพันมาบวกรวมกันนะคะ อันนี้เคยทำให้ดูงวดที่แล้วนะคะ ก็จะมี2บวก2ก็จะได้เท่ากับ4นะคะ แล้วก็ยืดกันไป ยืด เดี๋ยวชัดนะ2บวก2ก็เท่ากับ4พอ4แล้วก็บวกไปอย่างละ1แต้มเป็น4 5 6จะได้เลข6นะคะที่เข้ารางวัลที่1มันออก8 6 1ที่ผ่านมางวดก่อนนู้นนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมีทำดูนะ เราก็จะใช้หลักแสนกับหลักพันบวกกันอีกรอบหนึ่ง6บวก1ก็จะเท่ากับ7 7ก็จะได้8กับ9ด้วยนะคะ7 8 9อันนี้มันเข้า2เอ้ยไม่ใช่ เข้าทั้งข้างล่างข้างบน เข้าทั้งข้างล่างข้างบนนะคะเนี่ย7กับ9 7มาบนหลักหน่วย2ข้างล่างเอา2 9 9มันเข้าตรงหลักหน่วยข้างล่างนะคะ ต่อไปก็จะใช้เหมือนเดิม แสนบวกพัน7บวก3ก็เท่ากับเลข10ก็ใช้0ตัวเดียวนี่นะคะยืดออกไปก็จะเป็น0 1 2 2จะมาเข้ากับหลัก10รางวัลที่1งวดที่ผ่านมานี่นะคะ0ก็จะเข้าข้างล่างหลักหน่วย ส่วนใหญ่จะเข้าข้างบน อันนี้งวดที่จะถึงนี้1สิงหาคมนะคะ5บวก6 5บวก6ก็จะเท่ากับ11ใช้1ตัวเดียวก็จะได้1 2 3นี่นะคะ1 2 3ตัวไหนจะมาข้างบนงวดที่1สิงหานี้นะคะ ไปดูกันต่อไปก็จะเป็นสูตรที่2นะคะ นี่จะเป็นสูตรที่2กล้องไม่ชัดอีกแล้ว สูตรที่2สูตรเป็นเพียงการแนะแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราก็จะนำ สูตรนี้เราจะนำ เลขท้าย2ตัวล่างบวกกับเลข66คงที่นะคะ พัดลมพัด อย่างนี้นะคะ งวดที่ออก579ข้างบนข้างล่างออก14เราก็จะใช้เลข66คงที่นะคะเลข66คงที่นี่มาบวกด้วยกัน ไม่เอาตัวทดนะคะตัวทดไม่เอาเลยเอาแต่ตัวข้างหลังนะคะ6บวกกับ4จะเท่ากับเลข10ใช้0ทดไม่เอา6บวกกับ1จะเท่ากับเลข7จะได้เลข70 70ตัวนี้นะคะ70ตัวนี้ มันตรงเข้าเลข7นะคะ มันมาเข้าตรงหลัก10ข้างบนนะคะ นี่นะคะ เข้านะคะเข้าหลัก10ข้างบนเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันระหว่าง3สูตรมันจะชนกันตัวไหนนะคะ ต่อไป4 5ข้างบนออก972ข้างล่างออก45นะคะนี่45ตัวนี้45แล้วก็จะใช้66นี่นะคะ เลข66นี่6 6 6คงที่เลยนะคะ6บวก5เท่ากับ11ใส่1ตัวทดไม่เอา6บวก4 6บวก4ก็จะเท่ากับเลข10ก็ได้0กับ1 1ก็ตัวนี้นะคะเข้าเลขบนเข้าหลักหน่วยข้างบน นี่นะคะ เรามาข้างล่างด้วยนะคะเนี่ย เข้าข้างล่างด้วย นี่นะคะ นี่เข้าใน ตัวนี้ เลข1นี่นะคะ จะเข้าแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่มันจะมาเลขบนกันนะคะ สูตร3สูตรในส่วนใหญ่จะเข้าเลขบน ต่อไป งวดที่จะออก ที่ออกมานี่861ข้างล่างออก17 ต่อไปก็จะใช้ 66 เหมือนเดิมบวกกับเลข17 2ตัวล่างนะคะ7บวก6เท่ากับเลข3เท่ากับ13นะคะ ได้3ต่อไปก็6บวก1ก็จะเท่ากับเลข7นะคะเราจะไม่ใช้ตัวทด เลขตัวไหนที่เข้าก็คือตัวนี้ค่ะเลข7นี่ค่ะเลข7นี่ค่ะ เลข7นะคะ ตัวนี้ค่ะเข้าเลขข้างบนหลักหน่วยนะคะ เลขงวดที่ออก นี้ ออก517แล้วล่างออก29ต่อไปเราก็จะทำเอา29 29นี้นะคะตั้ง บวกกับ66คงที่นะคะ9บวก6เท่ากับ5 15เอา5ตัวเดียว6บวก2เท่ากับเลข8ก็จะได้8กับ5งวดที่ออกไปงวดที่ผ่านมานี่มันออก5 6 6 7 2 5ข้างล่างออก70นี่นะคะ มันจะได้8กับ5ตัวนี้8กับ5เลข5นี่เข้านะคะ เลข5เข้าข้างบนตัวนี้หลักหน่วยเนี่ย นี่ค่ะ และงวดที่จะออกที่1สิงหาคม64นี้นะคะ เราก็จะใช้เลข2ตัวล่างเหมือนเดิม70 70เนี่ยนะคะ บวกกับ66 6บวก0เท่ากับ6 7บวก6เท่ากับ13ใส่3ตัวเดียว นี่เราจะมาดู2ตัวนี้ตัวไหนจะมานะคะ3กับ6เลข3กับเลข6ตัวไหนจะมาข้างบนหรืออาจจะมาข้างล่างด้วยนะคะเนี่ย ทั้ง3สูตรจะมาล่างมาบนได้ นี่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูสูตรที่3ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบทีหลัง สูตรนี้ จะใช้หลักหมื่นบวกกับหลักหมื่นแล้วก็บวก3คงที่นะคะ ใช้หลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวก3คงที่ โอเค พัดลมพัด เรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะหลักหมื่น คือ8 8บวก8เท่ากับ16ได้6ตัวนี้นะคะ แล้วเอา6ตัวนี้มาบวกกับ3คงที่6บวก3คงที่ก็ได้9เรามาดู ก็ได้เลข9ตัวนี้เข้าหลักร้อยข้างบนนะคะ สูตรนี้ส่วนมากจะมาได้ทุกหลัก ต่อไป เราก็จะใช้ เลขหลักแสนหลักหมื่นหลักหมื่นเลข9นะคะ หมื่นบวกหมื่น หมื่นบวกหมื่น9บวก9เท่ากับ18เอา8มาบวกกับ3คงที่ ก็ได้11เดี๋ยวใช้1ตัวเดียว รู้สึกว่าจะเข้า2ตัวนะคะวันนี้เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนี่ค่ะ เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย นี่จะคิดให้ดู นี่เข้าหลักนี้ นี่เข้านี้ นี่หลักหน่วยเข้าตรงนี้ นะคะ ต่อไปก็จะดูอีก จะใช้หลักหมื่นเหมือนเดิม9บวก9นะคะ9บวก9เท่ากับ18 18บวก3คงที่ก็เท่ากับ11ใช้1ตัวเดียวก็จะได้8กับ1นะคะ อันนี้ก็จะเข้าเลข1ก็จะเข้าหลัก10ของงวดนี้นะคะ ต่อไป จะใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลข1นะคะ1บวก1 1บวก1ก็จะเท่ากับ12อันที่2ตัวเดียว2มาบวกกับ3ก็จะได้เลข5นะคะ นี่ก็จะเข้า2ตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย2กับ5 1บวก1เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5นะคะ นี่นะคะ เมื่อที่ออกก็มี5 5 6 7 2 5ข้างล่างเอา70เข้า2ตัวเลยนะคะเนี่ย เข้า2ตัวเลยได้2 5เลยนะคะ ถ้าใครชอบวิ่งหรือจับไปตัวเดียวจับชนกันก็ได้นะคะ นี่นะคะ ได้25 6 7 2 5ข้างบนนะคะ ต่อไปก็จะมาใช้เหมือนเดิมค่ะ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง5บวก5 5บวก5เท่ากับเลข10นะคะใช้0ตัวเดียว0บวกกับเลข3คงที่ จะเท่ากับ0กับ3เรามารอผล1สิงหาคม2564ว่าตัวไหนจะมาข้างบนหรือจะมาข้างล่าง ไปหาซื้อรัฐบาลนะคะ เผื่อจะถูกรางวัลใหญ่ๆกันบ้าง ย่ายังไม่ได้ซื้อเลยวันนี้ว่าจะไปหาซื้ออยู่ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบระหว่าง3สูตรนี้นะคะ ว่ามันชนกันตัวไหน สูตรที่1เห็นชัดไหมเนี่ย สูตรที่1กับสูตรที่2ก่อนแล้วกัน นี่นะคะ นี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหากระดาษ นี่นะคะ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ได้ ไม่ใช่ สูตรนี้ต้องผิดเดี๋ยวก่อน ต้องแบบนี้ สูตร2กับสูตร3ลองสูตร2สูตร3ก่อนนะคะ สูตรที่2ได้7กับ0ได้70นะคะ สูตรที่2สูตรที่3ได้6กับ9นี่นะคะ สูตรที่1ได้7กับ0สูตรที่2ได้6กับ9ถ้ามาจับรวมกันชนกันก็จะได้ ตัววิ่งหรือ ไปจับเป็นคู่ นะคะ70 69นะคะเข้าอย่างละ1ตัว งวดต่อไปก็จะเป็น งวดนี้จะได้0กับ1อันนี้ก็จะได้8กับ1ชนกันที่เลข1นี่ชนกันที่เลข1นะคะเนี่ย 81กับ01เห็นชัดๆทำแบบนี้ต้องเห็นชัดๆ81กับ01มันชนกันตรงเลข1นะคะสุดนี้ งวดนี้ งวดต่อไปนี้ก็ สูตรที่2ก็จะได้7กับ3สูตรนี้ก็จะเข้า8กับ1ได้8กับ1มันก็ออกตรงที่ว่า1 7นี่นะคะ อันนี้จับคู่กันจะได้2ตัวบน หรือท้ายรางวัลที่1นี้นะคะ เนี่ยค่ะ73กับ81งวดต่อไป โอ้เดี๋ยวก่อน นี่ชนอันนี้ออก85เอ้ยไม่ใช่ได้85นี่ได้25ถ้าจับชนกันก็จะได้ตรง เลขท้ายรางวัลที่1เลยนะคะ2กับ5นี่ค่ะ สูตรนี้ ต้องวงให้ดูก่อนนะมันจะถึงจะชัดๆ นี่ อันนี้ก็01อันนี้81เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ ตัวที่ดูที่ตัวที่วงๆนะคะ ได้ละ นี่ค่ะ ดูตัวที่วงๆนะคะสุด1 สุด2 6 9 7 0นะคะ มันก็ชนกัน7สุดนี้ได้81จุดนี้ได้01ก็ชนกันตรงเลข1สุดนี้ได้81สุดนี้ได้73มันก็จับคู่กันก็จะได้ เลขท้ายรางวัลที่1เลยนะคะเนี่ย สูตรนี้ได้25สูตรนี้ก็จะได้85ชนตรงเลข5นะคะ แต่งวดที่มันออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ725งวดใหม่ที่จะถึงที่ถึงนี้ก็มี ได้3ก็6ของใหม่นะคะของที่1สิงหา นี่นะคะ สูตรนี้ กับสูตรนี้ ชนกันตรงเลข3ชน เลข3 สองสูตรเลยนะคะชนเลข3แล้วก็มาหาจับตัวเนี้ย ไปหาคู่มาอีกตัวหนึ่ง หาคู่มาประกบ ไม่งั้นก็จับเลข3ไปคนที่ชอบเล่นตัวเดียวนะคะ คนที่ชอบเล่น2ตัว ท้ายรางวัลที่1ก็อย่าลืมเอาหาเลขคู่มาจับเป็นคู่เลข3นะ ดูซิว่า จะออกไหม สูตรที่1นี้สูตรที่1ก็เหมือนกันนะคะก็ชนกัน อันนี้ สูตรที่1นี้เลข3ก็ชนเหมือนกันค่ะ สูตรที่1ก็ชนกันตรงเลข3นะคะ รอที่1เดือน8ปี64รอผลนะคะ ทั้ง3สูตรเลยชนกันตรงเลข3ชนกัน3สูตร ที่ ชน เลข3 1สิงหาคม64 1สิงหาคม64ชนตรงเลข3ลองไปหาคู่มาจับคู่นะคะ ไม่แน่นะ งวดที่จะถึงนี้คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ถูกรางวัลที่1ก็ได้นะคะเนี่ย คนที่ชอบเล่นตัวเดียวก็จับไปเลยค่ะจัดไปเลยนี่นะคะ มันมีสูตรที่1สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3มี3สูตรนะคะ สูตร1สูตร1สูตร1สูตร2สูตร3ชนกันตรงเลข3นี่นะคะ ตัวนี้ ได้1 2 3สูตรนี้ ได้3กับ6สูตรนี้ ได้0กับ3ชนตรงเลข3โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรเป็นเพียงแนวทาง และแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อ จะมีคลิปใหม่ๆลงมาให้ดูอีกนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ